せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ ภรรยาสุดหวง บทที่ 86 ชายาคังอ๋องคลอดบุตรสาว ตามหลักแล้วไม่จำเป็นต้องเฉลิมฉลอง แต่บุตรสาวคนนี้เป็นหลานสาวคนแรกของจักรพรรดิเจียเหอ และเป็นเด็กรุ่นหลานคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ของฮ่องเต้ ย่อมแตกต่างจากบุตรสาวที่องค์ชายทั้งหลายให้กำเนิดในภายหน้า ได้ยินว่าเมื่อจักรพรรดิเจียเหอทราบข่าว ก็เบิกบานพระทัยยิ่งนัก ของรางวัลที่พระราชทานให้หลานสาวคนโตไม่ด้อยไปกว่าในอดีตที่เคยมอบให้กับหลานชายเลยสักนิด ดังนั้นความผิดหวังสั้นๆของสองสามีภรรยาคังอ๋องจึงเปลี่ยนเป็นความยินดีอย่างรวดเร็ว ทั้งสองเตรียมพิธีชำระกายทารกให้บุตรสาวอย่างสุขใจ ฟู่หลงจงใจมาถึงก่อนเวลา นางเป็นน้องสะใภ้ตอนแต่งงานชายาคังอ๋องอุ้มท้องอยู่ คนทั้งสองจึงไม่ได้พบกัน ตอนนี้มาถึงก่อน นับว่าเป็นมารยาท นอกจากนี้ฟู่หลงยังคิดไว้ว่าถ้านางมาถึงก่อน ประเดี๋ยวถ้ามีแขกมา นางก็สามารถอยู่เป็นเพื่อนแขกได้ อยากคุยด้วยก็สามารถเข้าร่วมสนทนา ไม่อยากคุยด้วยก็หลีกห่างไปหน่อย พี่สะใภ้รอง ฟู่หลงเข้ามาในห้องแล้ว ก็เห็นชายาคังอ๋องนั่งพิงเตียง โพกผ้าคาดศีรษะสีแดงไว้ เพิ่งคลอดบุตรเสร็จ ใบหน้าของนางอิ่มเอิบและแดงเรื่อ ใบหน้ารูปไข่ ดวงตารีรูปดอกท้อ เป็นสาวงามที่หาได้ยากยิ่ง ดูแล้วมีท่าทางคล้ายคลึงกับฮองเฮาหลายส่วน ฟู่หลงอดไม่ได้ที่จะเสียดายในใจ บุปผางดงามเช่นนี้กลับตกมาอยู่ในมือคนอ้วนอย่างคังอ๋องเสียได้ ถ้าเป็นฟู่หลงแค่คิดว่าต้องร่วมเตียงกับคังอ๋องก็ไร้กระจิตกระใจแล้ว น้องสะใภ้สี่มาแล้ว รีบมานั่งนี่ ให้ข้าดูชัดๆหน่อย ชายาคังอ๋องกระฉับกระเฉงไม่น้อย รอจนฟู่หลงนั่งลงบนตั่งข้างเตียงแล้ว นางก็มองสำรวจฟู่หลง เอ่ยชื่นชม มีเพียงสาวงามอย่างน้องสะใภ้สี่จึงจะคู่ควรกับน้องสะใภ้สี่ เสด็จพ่อช่างรู้จักเลือกคนเสียจริง ฮ่า น่าเสียดายที่ข้าตั้งครรภ์ไม่ได้จังหวะพลาดงานแต่งของพวกเจ้าไป ฟู่หลงไม่เคยคบหากับชายาคังอ๋องมาก่อน ยามนี้เห็นนางมีท่าทีสนิทสนมยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ไม่รังเกียจกลิ่นนมที่ลอยมาเท่าไหร่แล้ว พี่สะใภ้รองอย่าเอ่ยเช่นนี้ ถ้าหลานสาวได้ยินเข้า นางก็คงจะกล่าวโทษข้า ทั้งที่นางมาก่อนแท้ๆ พี่สะใภ้รองจะรังเกียจบุตรสาวของตนเอง เพราะพลาดงานแต่งของข้าไปได้อย่างไร ไม่สมเหตุสมผลจริงๆ ชายาคังอ๋องนิ่งงันไป คาดไม่ถึงว่าฟู่หลงจะรู้จักพูดจาเช่นนี้ พูดจนคล้ายว่าบุตรสาวของนางเฉลียวฉลาดยิ่ง อดไม่ได้ที่จะมองไปที่ทารกในห่อผ้าข้างกาย ฟู่หลงก็ยื่นหน้าไปมอง เห็นทารกหญิงตัวน้อยโผล่แต่ศีรษะออกมาข้างนอก ใบหน้ายังคงมีรอยยู่ยี่อยู่ หลานสาวตัวน้อย หน้าตาเหมือนพี่สะใภ้รอง โตแล้วจะต้องเป็นสาวงามเหมือนกันแน่ พี่สะใภ้รองตั้งชื่อเล่นให้นางแล้วหรือยัง นางจำใจต้องเอ่ยชม ยัง รอให้ครบเดือนก่อนจึงจะตั้งชื่อ ชายาคังอ๋องส่ายหน้า จิ้มใบหน้าเล็กของบุตรสาวพลางเอ่ย ฟู่หลงกำลังจะเอ่ยรับต่อ สาวใช้สวมเสื้อคลุมผ่าหน้าสีแดงก็เดินเข้ามา พระชายา ชายารัชทายาทกับฮูหยินของซื่อจื่อจวนชิงกัวกงมาถึงแล้ว รีบเชิญเข้ามา ชายาคังอ๋องเอ่ยอย่างยินดี ฟู่หลงยิ้มให้นาง ลุกขึ้นไปต้อนรับหน้าประตู ทักทายคนทั้งสองที่เข้าประตูมาอย่างสุภาพ น้องสะใภ้มาเร็วยิ่งนัก ชายารัชทายาทเอ่ยอย่างประหลาดใจ เห็นใบหน้าของฟู่หลงสดใสงดงามกว่าที่พบกันคราวก่อนมาก นางนึกถึงท่าทางปกป้องคุ้มครองของซู่อ๋อง และท่าทางน้ำลายไหลยืดน่าเกลียดของสามีในวันนั้น ในใจก็เกิดความรู้สึกขมขื่นขึ้นมา ฟู่หลงเดินเข้าไปข้างในกับนาง มองชายาคังอ๋องก่อนเอ่ย คิดจะคุยกับพี่สะใภ้รองให้มากหน่อย ก่อนคนอื่นจะมา ข้าจึงมาเร็ว ชายารัชทายาทพยักหน้า ไม่เอ่ยอะไรกับฟู่หลงอีก สาวเท้ามานั่งข้างเตียง อุ้มทารกหญิงขึ้นมาอย่างสนิทสนม เด็กน้อยหนักจริงๆ มิน่าจึงทำแม่ของเจ้าลำบากเสียนาน ซุกซนยิ่งนัก สามีของนางกับชายาคังอ๋องเป็นพี่น้องกันแท้ๆ พวกนางจึงสนิทสนมกันไม่น้อย ชายาคังอ๋องยิ้มมองนางเย้าแหย่ทารก ฮูหยินของซื่อจื่อจวนชิงตั๋วกงที่ชมดูอยู่ด้านข้าง ได้ยินชายาคังอ๋องบอกว่าบุตรสาวหนัก7 ชั่ง พลันเอ่ยแทรกขึ้น เด็กน้อยอ้วนเหลือเกิน ข้าจำได้ว่าตอนนั้นต้าหลางหนักแค่6 ชั่ง8 ตำลึงเท่านั้น ใช่หรือไม่เล่า นางถามชายารัชทายาทอย่างไม่ใคร่แน่ใจ ฟู่หลงเห็นชัดว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของชายารัชทายาทแข็งทื่อไปทันที ถึงแม้จะสงสัยว่าการตายของฟู่หนิงและฟู่เป่าในชาติก่อนจะเกี่ยวข้องกับชายารัชทายาท ยามนี้ฟู่หลงก็ยังอดไม่ได้ที่จะสงสารนางระหว่างที่ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบอย่างน่ากระอักกระอ่วนใจนั้น ชายาคังอ๋องพันแค่นหัวเราะเสียงเย็นออกมา แหงนหน้าถาม วันนี้อาสะใภ้จงใจมาเพื่อสร้างความลำบากให้คนโดยเฉพาะหรือ ถ้าใช่ท่านก็ทำสำเร็จแล้ว เช่นนั้นก็ไปเถอะ ขออภัยที่ร่างกายข้าอ่อนแอ ไม่อาจไปส่งได้ อีกฝ่ายตำหนินางต่อหน้าชายารัชทายาท ฟู่หลงและสาวใช้เต็มห้อง สีหน้าของฮูหยินซื่อจื่อจวนชิงผัวกง บัดเดี๋ยวขาวบัดเดี๋ยวแดง ขมวดคิ้วเอ่ย เจ้าพูดอะไรกัน ข้าได้ยินพวกเจ้าพูดถึงน้ำหนักเด็กน้อย ก็เลยคิดถึงต้าหลางขึ้นมาเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจเอ่ยสักนิด ไฉนต้องกล่าวเสียงดุดันเช่นนี้ด้วย มีอย่างที่ไหนที่พูดกับพวกผู้ใหญ่เช่นนี้ นางนับว่าเป็นน้องสะใภ้อ้อมๆของจักรพรรดิเจียเหอ พวกฟู่หลงต้องเรียกนางว่าอาสะใภ้ ตอนนี้ก็ตำหนิชายาคังอ๋องอย่างมั่นใจในเหตุผลเต็มที่ ชายาคังอ๋องกลับไม่กลัวนาง สั่งสาวใช้เล็กส่งแขกเสียงเย็น ฮูหยินของซื่อจื่อจวนชิงผัวกงหน้าดำทะมึน ตอนออกจากประตูก็ประกาศกร้าวว่าจะเข้าวังไปขอให้ฮองเฮาตัดสินเรื่องราวให้ ชายาคังอ๋องร้องเพ่ยใส่ประตูอย่างไม่เกรงใจ ท่านจะไปหาเสด็จแม่ทำไม พวกเราไปขอให้เสด็จพ่อตัดสินโดยตรงก็แล้วกัน ให้พระองค์ฟังดูว่าท่านเป็นอาสะใภ้ประสาอะไร แก่แล้วยังทำตัวไม่น่านับถือ ภายหน้าอย่าหวังว่าจะมาเหยียบจวนคังอ๋องของข้าได้อีก พอแล้ว เจ้าจะเดือดดาลอะไรกับนาง ตอนนี้เจ้าไม่อาจมีโทสะได้ อย่าได้ทำลายสุขภาพตนเองไปเพราะข้า ชายารัชทายาทสงบอารมณ์ได้แล้ว กดบ่าชายาคังอ๋องเอ่ย ฟู่หลงก็ได้สติกลับมา เอ่ยเตือนนาง ชายารัชทายาทกล่าวได้ถูกต้อง พี่สะใภ้รองรีบระงับโทสะ อย่าทำให้หลานสาวตัวน้อยของข้าตกใจ ชายาคังอ๋องแค่นเสียงหึจ้องประตูเอ่ย ข้าไม่ได้โมโห เพียงแต่เวลาพูดกับคนอย่างนาง ไม่ขึ้นเสียงหน่อย ก็จะคิดว่าพวกเราเป็นลูกพลับนิ่มรังแกได้ง่าย ครั้งหน้าก็ยังกล้าเหิมเกริมได้ใจอีก ชายารัชทายาทยิ้มฝืด ส่ายหน้าก่อนหันมาเอ่ยกับฟู่หลง พี่สะใภ้รองของเจ้า อารมณ์ร้อนตั้งแต่เด็ก เป็นที่น่าขบขันของเจ้าในวันนี้แล้ว ในที่สุด ชายาคังอ๋องก็เผยสีหน้ากระดากใจออกมา นิสัยเช่นนี้ของพี่สะใภ้รอง เรียกว่าตรงไปตรงมา ดียิ่งนัก ฟู่หลงยิ้มเอ่ย ชายาคังอ๋องกล้าพูดกล้าทำ ฟู่หลงชื่นชมสตรีอย่างชายาคังอ๋องยิ่ง คนทั้งสามสนทนากันไปได้สักพัก แขกสตรีอื่นก็ทยอยกันมา ทุกคนคล้ายจะได้ยินเรื่องที่ฮูหยินของซื่อจื่อจวนชิงผัวกง ถูกขับไล่ออกไปแล้ว เมื่อเข้ามาในห้อง พวกนางจึงระมัดระวังคำพูดเพิ่มขึ้นหลายส่วน กลัวว่าพูดผิดไปแล้ว จะถูกชายาคังอ๋องตะเพิดออกไป เบื้องหลังของฮูหยินซื่อจื่อจวนฉิงกัวกง มีองค์หญิงหยงหนิงและตวนเฟยสนับสนุนอยู่ ไม่มีใครกล้าเยาะเย้ยนาง แต่ผู้อื่นไม่ได้มีเบื้องหลังใหญ่โตเช่นนั้น หลังผ่านงานเลี้ยงตอนกลางวันไป พิธีชำระกายทารกก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ข้างกายทารกหญิงมีอ่างทองแดงใส่น้ำจากใบอ้ายเฉาอยู่เต็ม กลุ่มสตรีใช้ช้อนเล็กตักน้ำใส่อ่างตามลำดับฐานะอายุ จากนั้นก็วางพวกของขวัญอย่างแท่งเงินแท่งทองคำลงไป เมื่อมาถึงฟู่หลง ฟู่หลงจ้องทารกหญิง หลับตาพ่นฟอง นึกถึงเคราะห์ภัยในอนาคตที่ทารกน้อยไม่แน่ว่าจะหลบหลีกไปได้ จากนั้นก็นึกถึงชายาคังอ๋องที่แขวนคอตาย พลันไม่กล้ามองทารกซ้ำอีก หลังพิธีชำระกายทารกเสร็จสิ้น แขกเหรื่อก็ทยอยลากลับ ฟู่หลงกับชายารัชทายาทเป็นคู่สะใภ้บ้านเดียวกัน ย่อมต้องนั่งอยู่นานกว่าผู้อื่น ฟู่หลงไม่มีอะไรจะเอ่ยกับชายารัชทายาท แต่พอเข้ากันได้กับชายาคังอ๋องอยู่บ้าง ฟังนางชี้แนะว่าตนเองจัดการกับอนุภรรยาที่คิดไม่ซื่ออย่างไรบ้าง ด้วยน้ำเสียงไม่แยแสแล้ว กลับสนุกสนานไม่น้อย สาวใช้เล็กเข้ามารายงานอีกครั้ง พระชายา เมื่อครู่ซู่อ๋องมาเยือนที่นี่ ฟู่หลงมองสาวใช้ผู้นั้นอย่างประหลาดใจ ชายารัชทายาทกับชายาคังอ๋องก็มองไปที่อีกฝ่ายพร้อมกัน ชายารัชทายาทสุขุมเสมอมา เพียงหลุบตาลงไม่เอ่ยอะไร ส่วนชายาคังอ๋องยิ้มล้อเลียนฟู่หลง ดูสิ ตอนน้องสี่ยังไม่แต่งงาน ทุกคนต่างเอ่ยว่าเขาไม่รู้จักใกล้ชิดสตรี ไม่รู้จักความรัก ตอนนี้กลับรู้จักมารับภรรยาแล้ว เชอะ ก่อนหน้านี้พวกเราต่างเข้าใจน้องสี่ผิดไป ยังเป็นน้องสะใภ้ที่ดีเลิศกล่อมให้น้องสี่ผู้เย็นชาเปลี่ยนนิสัยได้ ฟู่หลงก้มหน้าแซงทำเป็นเขินอาย เอาเถอะ ในเมื่อเขามารับแล้ว น้องสะใภ้ก็รีบไปเถอะ อย่าให้น้องสี่รอจนร้อนใจ ชายารัชทายาทหัวเราะ ฟู่หลงกล่าวอำลาด้วยสีหน้าแดงก่ำ ใจเกิดความรู้สึกหวานล้ำขึ้นมา ขณะเดินไปเรือนด้านหน้า เจ้าหนุ่มผู้นี้มารับนางก็ไม่บอกไม่กล่าวล่วงหน้าสักคำ ทางเรือนด้านหน้า คังอ๋องกำลังล้อเลียนสีจิ้นเช่นกัน น้องสี่เอ๋ยน้องสี่ เจ้าทำให้ข้าต้องเปลี่ยนสายตามองเจ้าจริงๆ ไปร่ำเรียนวิธีเอาใจสตรีเช่นนี้จากผู้ใดมาหนอ เขาดื่มเหล้ามา ทั่วร่างเต็มไปด้วยกลิ่นสุรา สีจิ้นถอยไปด้านข้างหลายก้าว มองไปทางวังก่อนเอ่ย รัชทายาทจะมารับชายารัชทายาท เชิญข้าร่วมทางมาด้วยกัน เพียงแต่ระหว่างทางรัชทายาทถูกเสด็จพ่อเรียกตัวไปพบ ไม่ทราบว่ามีเรื่องอันใด รัชทายาทถูกเสด็จพ่อเรียกตัวไปพบหรือ คังอ๋องสะดุดใจขึ้นมากำลังจะสอบถามดู หางตาก็เหลือบเห็นเงาร่างอ่อนแอนสายหนึ่งเดินตรงมา ฟู่หลงพยักหน้าให้เขาก่อนเดินมาหยุดเบื้องหลังสุยจิ้น พี่รอง พวกเราขอตัวก่อน สุยจิ้นกล่าวลาคังอ๋อง คังอ๋องชื่นชอบกินดื่มเที่ยวเล่น ไม่ได้สนใจสาวงามเท่าไหร่ ปัดมือเอ่ย ไปเถอะไปเถอะ จำไว้ว่าเดือนหน้าจะต้องมาดื่มสุราฉลองงานอายุครบ1 เดือนของหลานสาวด้วยนะ สีจิ้นเอ่ยรับ ขึ้นรถม้ากับฟู่หลง ไม่ได้ถูกคนรังแกใช่หรือไม่ ท่านมาได้อย่างไร คนทั้งสองเพิ่งนั่งลง ก็เปิดปากถามอีกฝ่าย เอ่ยจบแล้วก็อึ้งไปพร้อมกัน ฟู่หลงหัวเราะออกมาก่อน เล่าเรื่องในจวนคังอ๋องให้เขาฟังเสียงเบา คิดไม่ถึงว่าชายาคังอ๋อง ดูแล้วอ่อนโยนงดงาม นิสัยกับดุเดือดเช่นนี้ สีจิ้นอุ้มนางมานั่งบนตัก พางอธิบาย นางเป็นบุตรสาวสายตรงของจวนเฉิงเอินกง มีฮองเฮาที่เป็นป้าแท้ๆคอยคุ้มครอง ย่อมใจกล้าวางอำนาจ อย่าว่าแต่ฮูหยินของซื่อจื่อจวนชิงกัวกง ต่อให้เป็นองค์หญิงหยงหนิง นางก็กล้าต่อปากต่อคำด้วย เช่นนั้นฮ่องเต้ก็ไม่สนพระทัยหรือ ฟู่หลงถามอย่างสงสัย ล้วนเป็นครอบครัวเดียวกัน ย่อมต้องมีการตำหนิเป็นครั้งคราว สีจิ้นบีบมือนาง แต่ก็ทำได้แค่ตำหนิเท่านั้น หลายปีมานี้ องค์หญิงยงหนิงก่อเรื่องหลายครั้ง เสด็จพ่อขัดตามานานแล้ว ติดขัดที่ฐานะของนาง จึงไม่อาจลงโทษได้เท่านั้น ไม่เอ่ยถึงพวกเขาแล้ว เสียอารมณ์เปล่าๆ สีจิ้นเปลี่ยนหัวข้อสนทนาอย่างรวดเร็ว ฟู่หลงหัวเราะเขา ดวงตาเปล่งประกายสุขใส เอาเถอะ ท่านอ๋องยังไม่ได้บอกเลยว่า เหตุใดจึงมารับข้ากระทันหันได้ สีจิ้นหัวเราะเสียงต่ำ ขยับมากระซิบประโยคนึงข้างหูนาง ฟู่หลงฟังแล้วก็ตกตะลึง กว่าตอนได้ยินสีจิ้นมารับนางจากสาวใช้เสียอีก เอ่ยตะกุกตะกาก ไม่ใช่ว่า เมื่อวานยังจัดยาออกมาไม่ได้ไม่ใช่หรือ หรือว่าเขาแกล้งทำเป็นผิดหวังกัน สีจิ้นสอดมือใหญ่เข้ามาในเสื้อของนาง กัดหูนางเอ่ย เมื่อวานยังไม่มี วันนี้มีแล้วไม่ได้หรือ นางกลัวเจ็บ นางต้องการความอ่อนโยน คืนนี้เขาก็จะให้ความอ่อนโยนแก่นาง กลับจวนอ๋องแล้วสวีจิ้นก็ให้ฟู่หลงเตรียมตัวให้ดี เขาจะมาเรือนฝูฉีตอนกินข้าวเย็น ฟู่หลงไม่เข้าใจว่าที่แท้แล้วเขาต้องการให้นางเตรียมตัวเช่นไร ก็แค่หลับนอนด้วยกันไม่ใช่หรือ เหมือนเมื่อหลายวันก่อน ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว หรือว่าเขาต้องการให้นางตั้งใจแต่งเนื้อแต่งตัวกัน กล่าวตามตรง ถึงแม้คนทั้งสองจะเพิ่งแต่งงานกัน แต่เพราะอยู่ร่วมกันในชาติก่อนมาแล้ว ตอนนี้ฟู่หลงจึงมีความรู้สึกว่าเป็นสามีภรรยากับสีจิ้นมานานเหลือเกิน สิ่งเดียวที่แตกต่างก็คือความสัมพันธ์ของทั้งคู่เปลี่ยนไป สำหรับนางแล้วเรื่องพรรค์นั้นขึ้นเตียงไปกระทำการตรงๆเลยก็ได้ ยายต้องเตรียมตัวด้วย แต่ในเมื่อสีจิ้นเอ่ยเช่นนั้นแล้ว ดูท่าเขาคงรอคอยคืนนี้ยิ่ง ฟู่หลงจำต้องเตรียมตัวเต็มที่ อย่างแรกคืออาหารเย็น สวีจิ้นชอบกินอะไร ซูเฟยกับแม่นมเวินแอบบอกนางหมดแล้ว ฟู่หลงจำได้แม่นยำ สั่งมาหลายอย่างให้ห้องครัวไปทำ ฟู่หลงเห็นว่าอีกไม่นานฟ้าจะมืดแล้ว จึงรีบแช่น้ำร้อน นั่งแต่งตัวหน้ากระจกประทินโฉม แต่จะแต่งตัวดีเกินไปก็ไม่ได้ ฟู่หลงให้เหมยเซียงหวีผมนางเป็นทรงธรรมดา จากนั้นจึงเลือกปิ่นโมราแดงห้อยไข่มุกมาเสียบผม ขอแค่นางผงกศีรษะหรือหันข้าง พวกโมราแดงที่ใหญ่เท่าเม็ดข้าวใต้ปิ่นก็จะแกว่งไปมา สีสันแพรวๆ ขับเน้นให้ใบหน้าของนางงามสะครานขึ้น สำหรับเสื้อผ้า ฟู่หลงรื้อชุดแดงที่สวมในวันเข้าห้องหอออกมา เสื้อสีแดงสดตัวสั้น ปักลายดอกโบตันตรงปกเสื้อ กับกระโปรงแดงปักลายหงส์ทอง รองเท้าเป็นรองเท้าปักลายผ้าต่วนแดง ปลายรองเท้ามีดอกไม้ผ้าดอกเล็กประดับอยู่ ตั้งแต่เด็กจนโต รองเท้าปักลายของฟู่หลงล้วนเป็นเช่นนี้ แต่งตัวเสร็จแล้ว นางก็ส่องกระจกตรวจความเรียบร้อย เหมยเซียงกับหลันเซียงก้มหน้า แอบหัวเราะอยู่ด้านข้าง ฟู่หลงเห็นแล้วก็เอ่ย พวกเจ้าไม่ต้องหัวเราะ ผ่านไปอีกปีสองปีก็ต้องออกเรือนแล้ว ตอนนี้เรียนรู้เอาไว้บ้าง ภายหน้าจะต้องมีวันที่ได้ใช้แน่นอน เหมยเซียงหน้าแดง หลันเซียงตอบกลับเสียงหวาน พระชายาล้อเลียนพวกเราไปได้ พวกนางเป็นสาวใช้ ภายหน้าต่อให้แต่งงานไป สิ่งที่ต้องกังวลก็คือเรื่องหุงหาอาหารทั่วไป ไหนเลยจะมีเวลาว่างมาแต่งเนื้อแต่งตัว ฟู่หลงมองสาวใช้ทั้งสองที่ไม่สะทกสะท้านอะไร กลับกัดกุ้มขึ้นมา ชาติก่อน หลังจากแต่งเข้าจวนจิ้นอ๋อง เพราะสภาพแวดล้อมของนางไม่ดี ไม่ว่าจะพูดอย่างไร สาวใช้ทั้งสองก็ไม่ยอมแต่งงาน จะรั้งอยู่ข้างกายคอยปรนนิบัตินาง ภายหลังเมื่อมาจวนสู้อ๋อง ฟู่หลงไม่มีคนที่เหมาะสมสำหรับพวกนาง เด็กรับใช้เรือนด้านหน้านางไม่คุ้นเคย แล้วก็ไม่อาจตัดสินโดยพลการได้ งานแต่งของสาวใช้ทั้งสอง จึงได้แต่ล่าช้า จนพวกนางกลายเป็นสาวแก่ไป บัดนี้นางมีความสัมพันธ์ไม่เลวกับสีจิ้น2 ปีหลังจากนี้สังเกตคนของเรือนด้านหน้าให้ดี จะต้องหาคู่แต่งงานเหมาะสมให้แก่สาวใช้ทั้งสองได้แน่ สาวใช้เล็กทางด้านนอกพากันร้องเรียกท่านอ๋องพร้อมกัน เหมยเซียงกับหลานเซียงสบตากัน ไม่ต้องให้ฟู่หลงสั่งก็ถอยออกไปอย่างรู้งาน เมื่อพบสุยจิ้นที่หน้าประตู คนทั้งสองต่างถอยไปคนละสามก้าวก้มหน้ารอให้สุยจิ้นเข้าห้อง แล้วจึงสาวเท้าออกมา ฟู่หลงนั่งหน้าโต๊ะชมดอกไม้อยู่ หลันเซียงเด็ดดอกฝูหลงมาให้นางเต็มแจกัน รู้ว่าสุยจิ้นมาแล้ว ฟู่หลงก็ไม่ได้มองเขา เอาแต่มองดอกฝูหลง คล้ายลืมทุกอย่างไปหมดสิ้น สุยจิ้นรู้ว่านางเสแสร้ง มองชุดแดงของนาง จากนั้นก็มองใบหน้าแดงเรื่อที่ดูลำบากใจของนาง เจ้าไม่ชอบดอกไม้เท่าไหร่ไม่ใช่หรือ เขาเดินยิ้มเข้ามา ยืนอยู่หลังฟู่หลงโน้มตัวถามนาง ใบหน้าด้านข้างแนบติดกับนาง ฟู่หลงได้กลิ่นหอมของไผ่อ่อนๆ ที่สีจิ้นใช้หลังอาบน้ำ นางหันไปมองเขา เขาไม่ได้สวมชุดแต่งงานสีแดง แต่ก็เห็นได้ชัดว่าชุดสีแดงเข้มบนร่างเขาได้เลือกเฟ้นมาอย่างดี เขาสวมรัดเกล้าหยก คิ้วยาวงามดุจภาพวาดน้ำหมึก ดวงตายาวรีดำขับ มองนางอย่างลึกล้ำ ในตาคล้ายมีแสงอ่อนโยนกระเพื่อมสาดซัด แต่จะอ่อนโยนเพียงใด นั่นก็เป็นคลื่นที่สามารถกลืนกินนางเข้าไปได้ เป็นสามีภรรยากันแล้ว สามารถรักใคร่ปรองดองกันได้ นับเป็นเรื่องดี ฟู่หลงหมุนกายหันมา มองสำรวจสีจิ้นตอนเขายืนตรง นางดึงป้ายหยกข้างเอวของเขา ก้มหน้าหมุนเล่น ท่านอ๋องให้ข้าตั้งใจเตรียมตัว ไฉนท่านอ๋องจึงแต่งกายด้วยชุดธรรมดาเช่นนี้ พวงโมราแดงข้างศีรษะนางไกวไปมาเบาๆ สีจิ้นยื่นมือไปประคอง เอ่ยเสียงต่ำ การเตรียมตัวของข้าอยู่ใต้เสื้อผ้าทั้งนั้น ท่าน ฟู่หลงผลักเขาออกอย่างโมโหและเขินอาย สาวเท้าเดินออกไปข้างนอก สีจิ้นไม่ได้รีบร้อนตามไป ก้มหน้าดมดอกฝูหลงสีชมพูสองดอกในแจกันเคลือบมัน มุมปากหยักยิ้มขึ้น ข้าวเย็นนอกห้องจัดวางไว้แล้ว พวกสาวใช้เล็กวางจานชามและตะเกียบเสร็จก็ถอยออกไป ฟู่หลงเพิ่งนั่งลง สีจิ้นก็ตามออกมา นั่งลงข้างกายนาง เมื่อเขายกมือขึ้น โต๊ะข้างฟู่หลงก็มีกาสุราคอยาวเคลือบแดง เขียนลายทองเพิ่มขึ้นกาหนึ่ง สีจิ้นเห็นนางขมวดคิ้ว อธิบายทันที นี่เป็นสุราผลไม้ มีฤทธิ์ไม่แรงนัก เพียงแค่เพิ่มความสำราญเท่านั้น กล่าวพลางจัดจอกสุราเล็กสองใบอย่างรวดเร็ว คล้ายเล่นมายากล รินสุราราว8ส่วน แล้วก็ย้ายมาวางหน้าฟู่หลง ไม่เชื่อก็ชิมดู กลิ่นสุราจางๆผสมกลิ่นหอมล่อลวงคนของผลทับทิมกำจายออกมา ฟู่หลงดมแล้วก็เชื่อ แต่ยังคงส่ายหน้า ท่านอ๋องดื่มเองเถอะ ข้าดื่มสุราไม่เป็น ดื่มเล็กน้อยก็วิงเวียนแล้ว ตอนแต่งงานถูกเขาป้อนสุรานารีแดงไปคำใหญ่ ยามกินเลี้ยงตอนบ่าย หัวยังมึนงงอยู่ ถ้าเจ้าไม่ดื่ม ข้าจะป้อนเจ้า สีจิ้นยกจอกสุราของตนเองขึ้น ลากผ่านหน้าและริมฝีปากตนเอง จ้องไปที่ปากของฟู่หลง สายตาเขาร้อนแรง ฟู่หลงรู้ว่าเขากล้าพูดก็กล้าทำ จึงกัดริมฝีปากเอ่ย เช่นนั้นดื่มแค่จอกเดียว ท่านอ๋องไม่อาจรังแกคนอีก สีจิ้นร้องอืมเสียงทุ้ม ฟู่หลงได้แต่ยกจอกสุราขึ้น ใช้แขนเสื้อปิดหน้าแหงนดื่มจนหมด เจ้าเปิดเผยเช่นนี้ คนที่ไม่รู้ยังนึกว่าเจ้าคอแข็งยิ่ง สีจิ้นหลุดหัวเราะออกมา เขาให้นางดื่ม แต่ไม่ได้บอกว่าให้ดื่มรวดเดียวหมด ฟู่หลงกลับตกตะลึงในรสหอมหวานของสุรา ไม่สำลักในลำคอเลยสักนิด เปรี้ยวหวานแฝงขมน้อยๆ รสชาติดียิ่งนัก นางอดไม่ได้ที่จะมองไปที่สุรากานั้น สีจิ้นยิ้ม พางรินให้นางอีกจอก ครั้งนี้รินราวเก้าส่วน ฟู่หลงเห็นเขาอ่านใจนางออกก็หน้าแดง ไม่แตะสุราชั่วคราว ยกตะเกียบคีบกับข้าวให้สีจิ้น ท่านอ๋องกินข้าวก่อนเถอะ สีจิ้นผงกศีรษะ ยกตะเกียบขึ้น สายตายังคงมองใบหน้านางอยู่
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ